เอาครับผมสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวชาวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องมา เปิดราคานะครับงัวกลางทงครับพี่น้องมื้อนี้มาอยู่คอกคุณพ่ออ๊อดนะครับผมสำหรับผู้มักสายลูกกระทบฮินดูบาซินมักใหญ่ๆสูงๆร้อยห้าสิบขึ้นนะครับผมอย่าพลาดชมคลิปนี้ครับพี่น้อง นะครับมักเอาใหญ่ๆนะครับให้ลูกโค้งสร้างดีๆมื้อนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคอกนะครับผมที่อยากจะมานำเสนอนะครับผมแม่ลูก ร้อยเจ็ดสิบนะครับ แม่ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบห้าขึ้นนะครับเกือบทุกโคมครับพี่น้องมือนี้ เดี๋ยวไปพูดคุยกับเจ้าของเพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับคุณพ่อครับผม
สวัสดีครับ
แนะนำตัวจังน้อยนะครับพ่อ
ครับผมห้อยอ้อยครับอยู่เมืองสวงครับ
พ่อออดเมืองสวงครับพี่น้องนะครับ
บ้านป่าม่วง
อำเภอ
เมืองสวง
เมืองสวงนะครับผมอยู่ติดกับตัวอำเภอนี่แหละพี่น้องบ้านยังก็พ่อ
ครับ บ้านป่าม่วงครับ
บ้านป้าม่วงนะครับผมอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดก็ครับพ่อ
ครับผม ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับมื้อนี้มียักตัวพ่องัวอยู่คอกสิเปิดราคามื้อนี้
ไหวว่าแปดสี่สิบตัวอยู่บ่
มื้อนี้เพิ่นว่าเปิดยกคอกนะครับพี่น้องนะครับสำหรับ
ยกคอกเลยครับ
เพิ่นผู้อยากได้งัวแม่กระทบใหญ่ๆไปเลี้ยงนะครับผมถามกันมาหลายนะครับ นะครับผมไปคอกใดนะครับใหญ่ๆนะครับพี่น้องก็ถือว่าได้รับการตอบรับดีนะครับมักงัวใหญ่นะครับคุ้มเงินแสนนะครับคอกนี้บ่ผิดหวังแน่นอน นะครับเดี๋ยวคุณพ่อพาเบิ่งเอาคู่ใดก่อนพ่อ
เอาเอาคู่นี้ครับเนี่ย
เอาเอา เอาคู่นี้ก่อนนะครับผมนะครับเอาคู่นี้
เนี่ย ครอบครัวสามเนี่ย
ครับสามตัว
ครับผม
นะครับแม่ลูกเนาะ
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นพี่สาวนะครับตัวนี้พี่สาวนะครับตัวนี้ก็เป็นแม่
ตัวนี้เป็นพี่สาวครับ
แล้วก็น้องสาวเพิ่งเฮ็ดเขา
ครับน้องสาวเพิ่งเฮ็ดเขาครับ
นะครับผม เอาเพิ่งเฮ็ดเขาลูกพ่อได้ครับเพิ่งเฮ็ดเขาอ่ะ
ลูกอันดามันบ่เพิ่นน่ะ
อ่าลูกอันดามันดีบีเนาะ
ครับ
ดีบีอันดามันลูกสาวได้จักเดือนแล้วครับ
ได้หาเดือนครับ
ห้าเดือนนะครับตัวพี่สาวผสมไหมครับ
ครับผม พี่สาวผสมได้สี่เดือนครับ
ผสมพี่สาวผสมได้สี่เดือนก็พอได้ครับผม
ซี วาย หนึ่งหกศูนย์ครับ
ซี วาย หนึ่ง หกศูนย์
The King
นะครับเอาผสม ซีวายหนึ่ง
ครับผม
หกศูนย์ แม่ทับอีกไหมครับ
แม่แม่ท้องว่างอยู่ครับ
แม่ท้องว่างนะครับผมเอายกสามนี่ได้ไปไหนครับ
ครับ แสนเจ็ดห้าพันครับ
แสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับผมพี่สาวผสมแล้วกับน้องสาวอันดามันนะครับ
ครับผม เนี่ย ซื้อสามได้สี่เลย
เอาครับซื้อสามได้สี่นะครับเอาตัวน้องสาวนี่ประมาณจะเดือนแล้วครับ
ห้าเดือนครับ
ห้าเดือนเห็ดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับแดงจัดเลยนะครับผมลูกดีบีอันดามันนะครับผม
ครับ
ลูกตัวที่ไหนล่ะครับ
ลูกตัวที่สองครับ
สองเนาะ
ครับ
อันนั้นลูกแรกนะครับ
อันนั้นลูกแรกอันนี้ลูกสอง
แม่พ่อได้ทับเด้อพี่น้องซื้อ
ครับ
สามได้สี่แน่นอนนะครับพี่น้องนะครับตัวเอื้อยสาวเพิ่งกับรับประกันให้แม่นี่สูงอยู่ร้อยห้าสิบหอดว่าพ่อ
ห้าสิบขึ้นครับ
อ่าร้อยห้าสิบขึ้นนะครับพี่น้องห้าสิบบวกนะครับตัวลูกสาวนะครับเบอร์โทรก็ตามที่แจ้งไปมาเบิ้งสะก้อนก็ได้ครับพี่น้องนะครับมาเบิ้งตัวจริงสะก้อนก็ได้ประกอบกันตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเดี๋ยวเบิ้งโคมต่อไปนะครับผมเอาคูได้อีกครับ
ห้าสิบบวกอยู่ดอก ครับ
เดี๋ยวมาเบิ้งว่าทองครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งทองแม่นี่นะครับ
ท้องกาเลสครับ ได้เขาที่เขาหาเดือน
เอากลางทงร่มเย็นสบายพี่น้อง
ครับ
ตัวนี้ทองกาเลตจะเข้าหาเดือนนะครับกาเลต เค เอฟ หกแปด นะครับผม
ท้องสาว
ไหมครับแม่ทองสาวนะครับผมกาเลต
ครับ
เค เอฟ หกแปด ได้ครับพี่น้องนะครับเอาในทองเจ้าเดือนแล้วครับ
ที่เขาหาเดือนครับสี่เดือนกว่า
จะเข้าหาเดือนประกันทองกันแล้วเนาะ
ครับประกันได้
ประกันทองได้ครับพี่น้องนะครับตัวนี้รับประกันติดทองให้นะครับ
ครับผม
ส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ สี่สิบ
ร้อยสี่สิบห้าขึ้นอยู่ดอก
อ่าร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่ครับพี่น้องตัวนี้แม่สาวใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องกาเลต
ครับ ครับ
เค เอฟ หกแปด สาวทองแรกรับประกันทองเปิดร้านไปได้ครับ
เปิดอยู่แปดสิบห้าครับเนี่ย
แปดหมื่นกับอีกห้าพันหนึ่งว่าทองครับพี่น้องนะครับอ้าวสีแดงโบด
ครับ
นะครับอยากได้น้ำเพลินไปเลี้ยงกับมาเบิ้งตัวกินกันสักก้อนนะครับผม
เครื่องเต็ม
ครับของคุณพ่อออดนะครับผมเบิดไปครับง้อทอง
มีอีกครับเนี่ย
เดี๋ยวง้อทองไปเบิ้งนะครับแม่ใหญ่นะครับ แม่ใหญ่ครับพี่น้องนะครับ
เต็มใหญ่ๆหนาๆ
มักใหญ่มักหนานะครับ
ครับ
ตัวนี้ที่เด็ดของเพิ่นอีกแล้วครับพี่น้องนะครับร้อยห้าสิบตัวนี้ครับส่วนสูง
ร้อยห้าสิบสาม
ร้อยห้าสิบสามนะครับตัวนี้ติดทองก็พอได้อยู่ครับ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่งนะครับดึงออกมาให้เบิ้งได้พ่อนะครับเดี๋ยวให้เพิ่นดึงออกมายางให้เบิ้งจังหน่อยนะครับผม
ครับผม
เป็นทองที่ไหนครับ
ท้องท้องที่สองครับ
ทองที่สองนะครับเอาแม่ทองสอง นะครับส่วนสูงหนึ่งร้อยห้าสิบสามนะครับ
ห้าสิบสามขึ้นอยู่ดอกเพื่อนเนี่ย
ร้อยห้าสิบสามขึ้นนะครับเอาครับ สูงใหญ่ครับพี่น้องนะครับตัวนี้นะครับ
ยืนสวยๆกันนะ
ยีสวยๆเร็วนะครับหางเงาครับพี่น้องนะครับหางเงาเกือบหอดพื้นนะครับรับประกันติดทองให้ครับตัวนี้เปิดร้านไปได้ครับคุณพ่อ
เปิดไว้แสนกับห้าพันครับ
หนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาทต่อรองได้นะครับ
ครับผม ต่อรองได้ครับ
รับประกันติดทองให้นะครับเป็นทองที่สองด้วยครับพี่น้อง
ครับ ครับ
นะครับงัวเป็นงัวเครื่องดำแดง
ครับ
นะครับ งัวเครื่อง ดำแดงนะครับ งามงามครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับนมกับบ่มีติงบ่มีตำหนิเนาะ
บ่มีตำหนิครับ
อ่าบ่มีตำหนินะครับผมหนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาทครับพี่น้อง
ครับ
อ่าหนึ่งแสนกับอีกห้าพันบาทนะครับ
มากับโทรมาคุยกันได้
มากับพูดจาพูดคุยโทรมาได้เบอร์ใดก็พ่อ
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าด้วยครับพี่น้อง
ครับ
นะครับแม่ทองนะครับมีสองโตผ่านไปแล้วนะครับผม ยกสามโตซื้อสามได้สี่
ครับ
นะครับเอาต่อไปเบิ้งแม่ลูกเนาะ นะครับมีที่เด็ดโค้มสุดท้ายด้วยพี่น้องนะครับผมบอกได้ว่าอย่าเฝ้านะครับนะครับอย่าเฝ้าเปิดไปใสนะครับผมมีที่เด็ดโค้มสุดท้ายผมว่า นะครับงัวเกตประกวดพุ่นละพี่น้องนะครับงามแห้งนะครับตัวที่ยุดต้นคลิปเป็นลูกสาวนะครับเดี๋ยวแม่มันเดี๋ยวช่วงท้ายเดี๋ยวพาไปเบิ้งนะครับ เอาเบิ้งครูใหญ่นี่นะครับผม
เอาคุณเนี่ยเนาะ
อันนี้ครูใหญ่แม่ลูกนะครับ แม่สูงร้อยเท่าไหร่ก็ครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสามครับ
สูงร้อยเจ็ดสิบสามนะครับเอาลูกสาวลูกพ่อไหนครับ
ลูกวิโก้ครับ
ลูกวีโก้เด้อพี่น้องนะครับวีโก้นะครับฮินดูบาซินเดี๋ยวจะเดือนแล้วครับลูก
ลูกได้เดือนครึ่งครับ
ลูกได้เดือนเคิงนะครับผมลูกได้เดือนเคิงนะครับผม เอา ลูก งามนะครับเดือนครึ่งนะครับ ลูกตัวที่ไหนเพิ่นครับนี่พ่อ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ตัวที่สอง
นะครับแม่สูงหนึ่งร้อย เจ็ดสิบสามครับพี่น้องนะครับใหญ่อีหลีนะครับแม่นี่ ตัวที่สองนะครับลูกสาววีโก้นะครับ ตายไปได้ครับพ่อคู่นี่เปิดไว้
เปิดไว้แสนแปดหาพันครับ
แสนแปดหมื่นกับอีกห้าพันต่อรองได้เด้อครับพี่น้องนะครับผม
เพิ่นเนี่ย ครับ มักจะ
แสนแปดหมื่นกับอีก
โทรมาคุยกันได้ครับ
ห้าพันต่อรองได้ นะครับผมเอาอะไรลูกมาอยู่ในแม่นะพ่อครับเอาเอาลูกมาอยู่
ไปลูกไป
น้ำแม่ให้เบิ้งเทียมกันจังไงนะพี่น้องนะครับเอาเบิ้ง เทียบกันนะครับคู่นี้ นะครับสำหรับผู้มักงัวใหญ่นะครับสาย กระทบฮินดูบาซินหรือว่าเป็นฮินดูบาซินนะครับขอบคุณพ่อออดนะครับมีให้เลือกหลายตัวครับพี่น้องมาเบิ้งเอา นะครับแสนแปดหมื่นห้าพันเองครับพี่น้องนะครับผมเดี๋ยวเบิ้งคู่แม่ลูกนะครับอีกคู่หนึ่งนะครับ
ครับ เอาบ่แม่ลูกนี้บ่เอาเอา
คู่ไหนวะเดี๋ยวเปิดเนาะ
เออเอาสาวน้อยบ้านนี่สาวน้อย
เอาเดี๋ยวไปเบิ้ง แม่สาวน้อยนะครับอันนี้ตัวแม่สาว นะครับลูกสาวพ่อได้พ่อนี่
เค เอฟ ครับ เค เอฟ หกหกแปดครับเนี่ย
อ่าลูก เค เอฟ หกแปด เนาะ
ครับ
นะครับแม่สาว
วัยสิบเอ็ดเดือน
อ่า เค เอฟ หกแปด สิบเอ็ด เดือนนะครับ
เหมือนกันนะลูกเบิ้ง
เอา เค เอฟ หกแปด สิบเอ็ด เดือนนะครับตัวนี้
ครับ
ครับส่วนสูงอยู่ร้อยสามหาหอดแล้วพ่อ
ประมาณนั้นแหละครับ
อ่าประมาณร้อยสามหาเนาะ
ครับ
ลูก เค เอฟ หกแปด เปิดร้านไปได้พ่อคู่เอ่อแม่นี่
เปิดไว้แสนสามหาพันครับ
แสนสามหมื่นกับอีกห้าพันครับพี่น้องนะครับแม่สาวเด้อครับพี่น้องมักอย่างไรน้ำเพลินไปเลี้ยงก็ล่อง
ครับ ประกันตำหนิครับ
นะครับประกันบ่มีตำหนินะครับ เบิ่งถ่ายจังหน่อยหางยาวครับพี่น้องนะครับ
สวย
หางยาวดีนะครับ เอาตัวนี้ โอ้ นะครับแก่ง
น้องน้องกับว่าบังแกล้งเด็กหน่อย
เด็กน้อยนะครับแก่งเด็กน้อยฟันน้ำนมเลยนะครับเอาครูแม่ลูกครูเนี่ยเพิ่นมาว่าได้เปิดได้พี่น้องแต่กันมาเขาเบิ่งกันลูกคอเอาลูกพ่อได้แหละครับเด็กน้อยนี่
ซีไหวครับเนี่ย
ลูกซี่ไหวศูนย์เก้าหกครับพี่น้องคุณแม่เพิ่นนะครับ คุณแม่เพิ่นเอาบอกข่าวๆกันนะครับพี่ผู้มักน้ำเอาบอกข่าวๆกันนะครับพี่ผู้มักน้ำเลย
โอ้ยลูกลูกสาวมาเอาไว้ให้
ให้เรียกว่า
ปิดเทอมเลยให้บ้านเลี้ยงเนี่ยพ่อพอนะก็เลยว่าอยากเปิด
เอาอดี
เนี่ย
ลูกฮักลูกสาวเพิ่นครับน้อยๆนี่กับแม่นะครับลูกรักเพิ่น
เพิ่นเลี้ยงเออ
นะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายเดี๋ยวพอเอาแม่นั่นไปหาไปเบิ่งโค้งสุดท้ายนะครับ
ไปลูกไป
เอามาเบิ่งคู่สุดท้ายครับบาทที่นี่นะครับผม
ไหนมึง
แม่ลูกนะครับที่เด็ดเลยนะครับผมถือว่าเป็นของจริงของแท้นะครับของขอกคุณพ่อออดนะครับผมแม่ลูก นะครับคู่นี้ลูกตัวที่ใดล่ะครับคุณพ่อ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองนะครับแม่ผสมอีกไหมครับพ่อ
ผสมเลยครับท้องติดท้องหาเดือน
แม่ท้องหาเดือนก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
สามหนึ่งคือเก่าครับเค
เค เอฟสามหนึ่งนะครับเอาดึงแม่ยังผิดนะพ่อนะครับเอา
เอฟ สามหนึ่งครับ
แม่ติดท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับผมในท้องเจ้าเดือนก็พ่อ
หาเดือนครับ
หาเดือนนะครับลูกเป็นลูก ตัว ตัวที่สองนะครับ เอานะครับลูกได้ ปีหนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าลูกครบขวบปีพอดีลูกสาวพ่อไหนครับ
เค เอฟ สามหนึ่งคือกันครับ
อันนี้ก็ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง คือกันครับพี่น้องนะครับ นะครับปวดแล้วนะครับ คู่แม่ลูกนะครับแม่สูงร้อยเท่าไรครับ
ร้อยห้าสิบ ขึ้นอยู่ดอกแม่มัน
อ่า ร้อยห้าสิบบวกอยู่เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าลูกสาวงามแห้งพี่น้องนะครับเบิ้งไข่
ยืนสวยๆกันนะเฮ้ย
เบิ้งเงาหางนะครับ ลูกอายุเพิ่งขวบหนึ่งเด้อพี่น้องนะครับคอขางามๆพี่น้องนะครับคอขา เค เอฟ สามหนึ่งให้ลูกนะครับคอขางามดีนะครับพี่น้องนะครับคอขาบบิดนะครับคอขาตั้งงามดีนะครับฟังราคาเปิดได้พ่อบัดนี้คู่แม่ลูกคู่นี้คันพี่น้องเฮามักอยากเอาไปเลี้ยงแบบซื้อสองได้สามแม่ยังยังสี่หลายไปไหนพ่อเปิดไว้บัดนี้
เปิดไว้อยู่สามสิบเจ็ดครับ
สามแสนเจ็ดหมื่นครับพี่น้องนะครับซื้อสองได้สามแม่ร้อยห้าสิบบวกนะครับในทองติดทองเรียบร้อยกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ลูกสาวก็เป็นลูก เค เอฟ สามหนึ่ง เดี๋ยวผมพาเบิ้งหน้าลูกเพิ่นนะครับงามปานเลือดร้อยพี่น้องนะครับ สุดยอดดีครับพี่น้องคู่นี้นะครับสามแสนเจ็ดครับพี่น้องมาต่อรองเอานะครับมาเห็นตัวจริงแล้วนี้บอกแน่นอนแล้วพี่น้องนะครับให้มาเบิ้งสักวันนะครับผมฟังราคาแล้วปฏิว่าโอ้ราคาคือแห้งแค่นะครับผมถ้าเทียบกับคุณภาพของคู่นี้นะครับผมบอกได้ว่าผมทายอยู่ตอนนี้แค่ลูกนี่ก็สุดแล้วนะครับพี่น้องนะครับเลือดร้อยบางตัวเทียบไม่ได้นะครับพี่น้องนะครับบอกเลยนะครับไปเห็นมาหลายตัวแล้วนะครับ เบิ้งองศาขานะครับ พันธุกรรมดีนะครับผม นะครับพอเอาไปเลี้ยงอยู่พี่น้องนะครับผมมาต่อรองเอาราคาเพิ่นห้องไว้นะครับขันมักน้ำเพิ่นอีหลีกับต่อได้อีกหลายนะพ่อเนาะ
ครับ
มาเบิ้งตัวจริงในคอกได้ก็พ่อบัดนี้
คอกอยู่เมืองสวงครับ
เมืองสวงนะครับบ้าน
ครับผมบ้านป่าม่วง
บ้านป่าม่วงนะครับอำเภอเมืองสวงจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับติดต่อเบอร์โทรมาได้เบอร์ใดก็ครับ
ครับ ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์ห้าสาม
ศูนย์ห้าสาม
ห้าเจ็ดหนึ่งห้าครับ
ห้าเจ็ดหนึ่งห้ามีไลน์ป่ะพ่อ
โอ้ยบ่เล่นจักเทื่อเด้อ <laughs>
ว่าเลยจะเทียไลน์เนาะนะครับผมเอาคุณแม่มีไลน์ป่ะก่อนแม่ ไลน์เบอร์โทรเบอร์เดียวกันป่ะ เอาเบอร์ไลน์เบอร์ใดก่อนครับ ศูนย์แปดแปด ห้าสามสาม สามเจ็ดหนึ่งเก้าครับพี่น้องนะครับจากเบื้องข้อมูลเพิ่มเติมจุดใดก็โทรมาแล้วก็ทักไลน์เพิ่นมาก็ได้เบอร์โทรก็ตามที่แจ้งไปสำหรับเบอร์นี้ก็เปิดราคานะครับกลางทงหน้าครับพี่น้องนะครับเป็นเห็ด ฟาร์มงัวอยู่กลางทงนะครับนอน นะครับเลี้ยงงัวอยู่กลางทงนะครับมีของดีของงามพามาเยี่ยมมาชมนะครับวันนี้ผมบาวาที่ก็ถือว่าขอบคุณคุณพ่อได้หลายนะครับมีโอกาสหน้าเดี๋ยวมาเยี่ยมมาชมอีกนะครับนะครับงามๆนะครับผมสำหรับคลิปนี้จากลาไปที่นี่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ ครับผม ครับสวัสดีครับ